สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเอ่อคนที่ เรารู้วันเดือนปีเกิดเขาเนี่ย วันเกิดเขาตรงกับวันอะไร บางทีอาจจะเพราะ จะแอบไปดูดวงให้เขาหรือว่า จะซื้อของขวัญที่ถูกใจให้แต่ว่าอยากให้มันตรงกับสีวันเกิด ก็เลยอยากรู้ว่า วันเดือนปีเกิดเขาเนี่ยตรงกับวันจันทร์อังคารพุธหรือวันอะไรนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เข้ามาเว็บนี้นะครับ มหาหมอดู ดอท คอม นะครับ ตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็จะมีตรงนี้ครับ ตรวจสอบวันเกิดวันเดือนปีจากปฏิทินสุริยคติ อ่ะเราก็เลือกวัน อันนี้เป็นวันปัจจุบันวันที่ ยี่สิบหก ก็ลองดูตรวจสอบดูก่อน ก็จะได้หน้านี้มานะครับ ยี่สิบหก ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ แถมบอกแรมเจ็ดค่ำเดือนอ้ายปีฉลูด้วย ทีนี้ถ้าจะดูว่าวันเกิดคนอื่นเกิดวันที่เท่าไหร่ก็มา อย่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ อ่า สองห้าสามห้า นะครับ ตรวจสอบ อ่า ตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ยากเลยฮะ ทีนี้ต่อไปนี้ก็เช็คได้สบายเลยครับ สั้นๆง่ายๆครับ ขอบคุณครับ